สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันนี้จริงๆแล้วพวกเราตั้งใจที่จะมาฉลองวันเกิดให้กับจูม่าของเรา ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
เออไก่
มีสามีใหม่ไปแล้ว ไม่ใช่วันเกิดกูเนี่ย
หันมองกล้องหน่อย เพราะเราตั้งใจมาฉลองวันเกิดให้กับจูม่าค่ะ ซอเฮีย เจ๊ส้ม พี่ไก่ พี่ติ พี่ฝน ทุกคนลางานมาเพื่อจูม่า แต่ว่าเจ้าของวันเกิดไม่มา งั้นก็ขออนุญาตเป่าเทียนเป่าเค้กวันเกิด แล้วก็เค้กวันเกิดอันนี้เป็นฝีมือของพี่ติตี้ด้วย ซึ่งตั้งใจทำให้เต็มที่
กูว่าต้องเปลี่ยนเป็นเทียนพรรษาแล้วแหละชิบหาย
เตรียมหมดแล้ว
อ่ะ
อ้าว
มีอะไรจะอวยพรจูม่าหน่อยไหมคะ
กูง่วงแล้ว
มาไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยผู้ชายเยอะ
อ่าอาจุมาอธิษฐานด้วยนะ เดี๋ยวจะเป่าแล้ว
ขอให้แต่งสักที
ๆขอให้ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้มีลูกหัวปีท้ายปี
ขอให้มีแฟนหล่อมาริโอ ไอ้มาริโอ
ในเกมใช่ไหม
อ้าวเป่าสามีสามีเป่าแล้ว
แทนแทนทุกคนเลย
ดีถ้ามึงนัดกูมาวันเกิดแล้วมึงก็ไม่มา
ใช่ถูกต้อง นัดมามึงก็ไม่มา กูแดกแล้วนะ
เฮ้ยเด็กเด็กเด็ก
ทำเหี้ยอะไรวะ
ทำไมกูเมื่อแม่ง
ทำงานดึก
เชื่อจะไม่เจอกันแล้วมันถึง
มันไม่สัตว์
นี่คือเหตุผลที่พวกเราอยากให้จูม่ามาค่ะ
ยังเกม ดีไม่มีจุ่มนม ไม่ต้องชวนกินเบียร์นะเมื่อกี้ขึ้นกันหมดแล้วเมาเรียบร้อย นั่งนั่งอยู่พวกแหละ โอ้ไม่เปิดเลย
ตับเบิร์นเลย